ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Bear Channel นะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมนนท์นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำ reaction เพลงของพี่ ILLSLICK นะครับผมเพลงนี้มีเพื่อนๆขอมานะครับ ชื่อเพลงว่า Kobe เพลงนี้ featuring กับ KK นะครับอ่าขอนอกเรื่องนิดนึงชัดไหมฮะฮะคือผมซื้อ iPhone สิบสอง Pro มาแล้วน่าจะชัดขึ้นนะ <laughs> อยากได้มานานแล้วครับผม ในที่สุดก็ได้นะฮะ เป็นกล้องตัวใหม่นะครับ ตัวเก่าที่ใช้เป็น iPhone หกนะ ประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะฮะ ตัวนี้น่าจะชัดแล้วก็สว่างกว่าเดิมนะครับ โอเค ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามมาจนถึง หมื่น subscribe นะผม ก็หวังว่าจะติดตามกันต่อไปนะครับผม ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกัน ไปเข้า reaction เพลง Kobe ของพี่ ILLSLICK กันเลยครับผม
You've been on my mind almost all the time oh, oh.
เป็นเทป
ตอนนั้นที่เราได้เจอนะเธอยังเล็กเธอยังไม่โตแต่มาวันนี้ผ่านไปหลายปีเธอช่างดูดี
เด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักเทปนะ
That's all I know Oh you said you know me 'cause I'm my O G เดินตามเธออยู่
อ๋อ
the step let you know please ตลอด้ชีวิตผมแค่โทรฟรี
โอ
She wanna see me pull it back และ
โอ้
I'm Kobe
คนชอบโฟโฟเพลงนี้มากอ่ะ
Oh oh wow see pull it back และ I'm Kobe
โคบี
Oh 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 God damn I wanna make you mine ไม่อยากที่จะนิ่งดูได้
เออแก้ชื่อเพลงนิดนึงชื่อว่าเพลง
รอเธอมาตั้งนานรู้ไหม Baby girl you've been on my mind yeah Girl you look good to me ก็เธอนั้นช่างดูดี
Like Kobe นะ
And I'm so happy to see you again oh baby girl Summertime I remember you and all that summertime
เออเพลง smooth มากเลยอ่ะ
ตอนนั้นฉันไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ใด But I remember you and all that summertime That summertime we gonna be alright And we gonna be okay Step back to J O D and everything's gonna be okay
Summertime ชอบการทำเนื้อ เพลงอ่ะ ไปเขียนอยู่ บน รูป ใบหนึ่งแล้วก็
Same shit different day but everything's gonna be okay Watch me fade away and everything's gonna be okay Yeah, yeah.
เป็นสถานที่ต่างๆ อะไรแบบเนี้ย
Baby let's spin the block ใช้เวลาให้หมดไปเธอบอกเธอพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเล่าเธอหมดไวเธอน่ะรู้ไหมทำให้โลกฉันสดใสความรู้สึกข้างในทำให้ฉันต้องกดไว้
นะไปเขียนอยู่ข้างๆตลับ วิดีโอโอ้โหโคตรดักแก่
It's about to be legendary you know me She wanna see me pull it back like I'm Kobe Let me see some you better show me 'Cause I'm a real motherfucking O G ตอนนั้นที่เราได้เจอนะเธอยังเล็กเธอยังไม่โตแต่มาวันนี้ผ่านไปหลายปีเธอช่างดูดี
I'm Kirby ไม่รู้เด็กๆสมัยนี้จะรู้จักไหม ม้วนวิดีโอ
That's all I Oh, you said you know me 'cause I'm my O G เดินตามเธอ you the step และที่ no bleed ตลอดชีวิตผมแค่เธอฟรี She wanna see me pull it back และ I'm Kobe Oh, oh, bossy pull it back และ I'm Kobe Oh, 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 oh God damn, I wanna make you mine ไม่อยากที่จะนิ่งดูได้รอเธอมาตั้งนานรู้ไหม
Like I'm Kobe
Baby girl, you been on my mind,
ให้ดู เอ็ม วีไปมันก็เพลินนะ
Always on my mind.
yeah. You look good to me ก็เธอน่ะช่างดูดี
Yeah.
And I'm so happy to see
Woo. It's K.
you again, oh baby girl.
Back in high school, girl, I got your back. Yeah. ตอนเธอโดนแกล้ง girl, I got your back. เมื่อก่อนติดกับ
Yeah.
you มันก็ I ติด crack พยายามจะ show off เป็น number eight on my back แล้วผมก็ act I'm at the free throw line พยายามจะ
วู้
make it 'cause she's so fine.
เพลงนี้แม่งทำผมอมยิ้มทั้งเพลงเลยอ่ะ
เธออาจจะหันมามองผม เธออาจจะเบื่อวันและอยากจะหันมาลองของเราใส่แต่
อ่ะอ่ะ
Air Force One
เย่ Air Force One
ยืดกอดกัน กินแต่ junk food, that's what we do for fun หัวเราะกันเราไม่เคยทะเลาะกัน Watch me ball all day แล้วก็นอนดูพระจันทร์ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเจอกันครั้งสุดท้ายหรือไม่มันนานนักอยากมี time machine กลับไปมันในหนังพาเรากลับไป sixteen กันอีกครั้ง Yeah.
ตอนนั้นที่เราได้เจอนะเธอยังเล็กเธอยังไม่โตแต่มาวันนี้ผ่านไปหลายปีเธอช่างดูดี
เพลงน่ารักอ่ะ
That's all I know. Oh, you said you know me 'cause I'm my O G เดินตามเธอ you the step และที่ no bleed ตลอดชีวิตผมแค่เธอฟรี She wanna see me pull it back และ I'm Kobe. Oh, oh, bossy pull it back และ I'm Kobe. Oh, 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 oh. You already know me, still the same O G
โอ้จี
เพียงเสี้ยววินาที I pull it back just like Kobe, Kobe, oh Kobe. Pull it back like Kobe เพียงเสี้ยววินาที I pull it back just like Kobe.
โคบี
I remember you and all the summertime ตอนนั้นฉันไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ใด But I remember you and all the summertime, the summertime, yeah.
โคบี้นี่ นักบาสเหรอ โอเคเพื่อนๆผมไม่รู้ว่าโคบี้คือใครหรืออะไรยังไงนะครับแต่ทุกครั้งที่มันเป็นท่อนโคบี้ก็จะมีรูปนักบาสคนหนึ่งนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะถ้ามั่วผมก็ขออภัยนะแต่เพลงนี้จังหวะทำนองดีมากครับแบบมันฟังชิลเหมือนเรานั่งร้านเกมร้านกาแฟแบบชิลๆอ่ะมันมันมันชิลๆร้านเกมแบบใส่หูฟังเปิดเพลงชิลๆแบบ อ่าฟินฟังเพลงนี้แล้วฟินมากนะครับ Like Kobe นะครับ ILLSLICK feat เค เค นะครับอ่าเป็นเพลงที่มีความคิดสร้างสรรค์นะ เอ็ม วี แบบสร้างสรรค์มากเลยเทปคลาสสิกอ่ะเออแล้วก็เนื้อเพลงเขาจะเขียนลงไปบนเทปเออแล้วก็มีเป็นม้วนวิดีโอที่มีเนื้อเพลงอยู่คือแบบมันหลากหลายนะฮะหลากหลายแล้วก็มีรูปโพลารอยด์นะฮะแล้วก็มีเนื้อร้องอยู่แล้วก็เป็นรูปภาพตามสถานที่ต่างๆคือแบบมันดู เอ็ม วี แล้วก็ฟังไปด้วยมันดูชวนแบบชวนฝันชวนแบบ มันชิลไปกับเพลงนะฮะแล้วก็เสียงพี่อิวที่มันนุ่มที่มัน smooth อะแบบ <laughs> เพลงนี้มันฟินเหลือเกินเพื่อน ไม่ต้องอะไรมากเท่าไหร่เลยนะฮะ beat นุ่มๆมีเบสหน่อยนะตึบตึบตึบไหมแต่เพลงนี้มีตึบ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 นะครับ แต่ beat มันนุ่มอ่ะพอเสียงมันนุ่มๆของพี่อิวนะโอ้โหแล้วมันตัดด้วยเสียงแรปของ เค เค นะฮะที่มันเป็นสไตล์อยู่แล้วอ่า มันจะต้องการอะไรมากกว่านี้วะใช่ไหมฟังไปด้วยและดูไปด้วยเนี่ยมันเหมือนได้กลิ่นอายุเก้าสิบเลยปะเพราะว่าของใน เอ็ม วี มันก็อยู่ประมาณนั้นนะฮะเก้าสิบ แปดสิบที่แบบยุคนั้นมันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงอะไรขนาดนี้แล้วมันต้องมีเทปคลาสสิกมีวิดีโออะไรแบบนี้เออน่ารักนะครับเพลงนี้น่ารักมากเลยผมฟังแล้วแบบเออชวนฝันจริงๆนะฮะเสียงคิดถึงตอนเด็กๆอ่ะอย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปนะครับแล้วก็ขอแก้ชื่อเพลงหน่อยนะที่ผมพูดผิดต้นคลิปนะครับเพลงชื่อ Like Kobe นะครับไม่ใช่ Kobe เฉยๆนะเออกูก็มั่วไปเรื่อยนะฮะแล้วเพลงนี้มีเอ่อวงเล็บว่าอ่า Faygo Remix นะครับไม่ใช่ Copy อันนี้ผมเติมเอง <laughs> แขวะแขวะแขวะใครบางคน <laughs> ช่างมันเลย ชอบอ่ะชอบมากเลยอ่ะชอบเพลงนี้มากๆเลยเพื่อนๆมันมันน่ารักอ่ะฟังโอ้ฟังแล้วมันเพลินนะถ้าเพื่อนๆรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ขอมาผมทำให้แล้วนะครับผมก็ถ้าใครอยากขอเพลงอะไรอยากให้ผม reaction เพลงอะไรขอกันมาได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับจะพยายามทำให้นะครับผมโอเคก็ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับศักดินาจงพินาศนะครับประชาราษฎร์จงเจริญนะครับผมวันนี้ผมนนท์ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย